สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องมนต์ดำและวิธีป้องกันมนต์ดำนะโดยไม่ต้องไปทำพิธีอะไรทั้งนั้นนะเพียงแค่หาสิ่งนี้มาป้องกันตัวก็จะแก้ได้นะอันนี้ผมขอหยิบยืมบทความนะฮะในอของวัดนะโสมนัสราชวรวิหารนะได้มีการลงบทความเรื่องคุณไสยมนต์ดำนะก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่อ้างอิงได้พอสมควร เอ่อท่านก็พูดถึงเรื่องความหมายของมนต์ดำนะมนต์ดำหรือไสยศาสตร์พวกนี้เนี่ยมันมีทั้งสาย dark และสายขาวนะมันก็เหมือนพ่อมดอะนะฝ่ายดีฝ่ายเลวนะคือมนต์ดำเนี่ยมันมีมันจะมีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์มันอยู่ที่ผู้ทำนะ ในสมัยพุทธกาลก็คือพวกที่เล่นฌานสมาบัตินะหรือพวกที่อิงแอบใช้อำนาจของเปรตชนิดหนึ่งคือใน ในประเภทของเปรตเนี่ยนะมันจะมีเปรตชนิดหนึ่งที่มีอำนาจนะเปรตพวกนี้เนี่ยจะหยิบยืมให้อำนาจนะบรรดาลูกศิษย์ ก็คือพวกอาจารย์ที่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตนะแล้วก็มีฤทธิ์นะพอมีฤทธิ์ก็ให้อำนาจนะแก่ลูกศิษย์อันนี้ก็จะเป็นสาย dark นิดหนึ่งนะอีกอันนึงก็สายขาวก็จะเป็นพวกที่ใช้สมาบัติแต่เป็นมิจฉาสมาธินะคือมีความแน่วแน่ตั้งใจเกิดฤทธิ์ได้นะเกิดอานุภาพได้อย่างนี้ก็จะเป็นอีกพวกหนึ่งที่มีฤทธิ์ แต่ไอ้ฤทธิ์พวกนี้เนี่ยคนสมัยโบราณเนี่ยเขาก็หาวิธีป้องกัน นะหาวิธีป้องกันว่าจะป้องกันยังไงนะคนโบราณเนี่ยก็ หาวิธีวิธีที่มักจะพบเจอกันบ่อยมากที่สุดก็คือการพกพาประหลอด ประหลอดในที่นี้เนี่ยไม่ได้ประหลอดวัดไข้นะเราไม่ได้เป็นโควิดนะไม่ต้องพกไปนะไม่ได้ป้องกันอะไร แต่เป็นประหลอดที่มีการหุงหรือปลุกเสกนะโดยปลุกเสกเนี่ยก็ต้องใช้อำนาจผู้มีฤทธิ์เช่นกัน นะก็คือพระเกจิอาจารย์ที่มีฌานสมาบัติเป็นสัมมาสมาธิด้วยนะหรือจะเป็นมิจฉาสมาธิก็แล้วแต่เนี่ยแต่ป้องกันได้โดยใช้เป็นเกราะกำบังพวกไสยศาสตร์เวทมนต์ที่ลอยมาตามลม ในสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำคุณไสยเนี่ยนะฮะ คนทำเนี่ยจะทำในเวลากลางคืนเพราะต้องใช้อำนาจจากเปรต มันเลยต้องทำกลางคืนเขาก็จะอยู่ในวงล้อมแห่งอาณาเขตนะก่อนทำเขาก็จะปลุกเสกแล้วก็กับกั้นอาณาเขตเอาไว้พอทำไปเนี่ยเขาจะใช้เส้นผมเพื่อเป็นตัวอ้างอิงที่อยู่ก็คือให้ลอยไปตามเจ้าของเส้นผมนี้หรือลอยไปหาบุคคลที่เป็นเจ้าของผ้าสิ่งนี้นะเป็นคือเป็นเจ้าของอ่ะนะเป็นเจ้าของ มันก็จะลอยไปแต่บางทีมันก็มีอาการเขาเรียกว่าสำคัญผิดนะเขาเรียกว่าส่งจดหมายผิดซองนะไปส่งผิดบ้านก็ไปโดนคนอื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องเขาเรียกว่าคนโบราณเรียกว่า โดนคุณไสยตามลมเพลมพัดคือไม่ได้ตั้งใจถูกแต่มาถูกนะ วิธีแก้เนี่ยคนโบราณเนี่ยก็ใช้หลากหลายวิธีแล้วแต่จะพอใจแต่มันมีวิธีหนึ่งที่มันเป็นสายขาว นะก็คือ ปลอดที่หุงด้วยพุทธคุณ อันนี้เนี่ยเป็นวิธีการป้องกันที่ได้ผลดีแล้วก็ใช้อยู่นะฮะใช้อยู่อันนี้ถือว่าเป็นสายมูแท้ๆนะเราเรารู้ละวิธีป้องกันมันเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสายป้องกันนะมันจะมีสายที่ล้างอีกนะการล้างเนี่ยสมมุติโดนไปแล้วนะโดนไปแล้วเขาก็จะล้างด้วยคาถาธรณีสาร หรือให้ นะฮะพระเกจิอาจารย์ที่ทรงสมาบัตินะ เป็นคนขับไล่ให้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอันนั้นคือสายทำความสะอาดนะมันจะมีสายสองอย่างก็คือวัคซีนคือป้องกันน่ะมีไว้เพื่อป้องกัน นะก็อีกอันหนึ่งคือ โดนแล้วนะฮะโดนแล้วก็เลยเลยเอ่อยังไงอ่ะไป ไปล้างคุณไสยออกและอะไรล่ะที่สามารถป้องกันได้นะแล้วปลอดภัยนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดปัญหาคือสิ่งที่เรากำลังจะไปพูดกันเนี่ยต้องดูด้วยว่าของแท้หรือไม่นะ วันนี้นะเราก็เลยมาพูดกันเรื่องปลอด นะไอ้ปลอดเนี่ยมันมีการใช้มานมนานมากเลยนะเออในสมัยก่อนเนี่ยใช้ในการป้องกันคุณไสยเป็นโลหะเหลวนะ ธาตุกายสิทธิ์ที่ใกล้เคียงกับเหล็กไหลนะอ่าสามารถป้องกันอาถรรพ์จิตวิญญาณอะไรได้หมดนะอานุภาพเนี่ยเด่นในทางพุทธคุณนะป้องกันคุณไสยคุณคนมนต์ดำคุณผีลมเพลมพัดเสนียดจังไรนะฮะแล้วก็ภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วร้ายนะยาสั่งน้ำมันน้ำมันพรายของอาถรรพ์ทั้งหลายสิ่งอัปมงคลนะถือว่าครอบจักรวาลอยู่พอสมควร และอะไรล่ะที่ป้องกันคุณไสยในลักษณะนี้ได้เอ่อในปัจจุบันเนี่ย นะฮะที่จะมีคนปลุกเสกแล้วขังขังเนี่ยผมว่าก็หายากนะ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งมันหาง่ายนะมันหาง่ายแล้วมีส่วนผสมของปลอดด้วยเนี่ยผมก็เลยจะมาพูดถึงพระเครื่ององค์หนึ่งนะพระเครื่ององค์นี้เนี่ย มักจะนิยมเรียกกันว่าพระยี่สิบห้าศตวรรษ อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะชมรมคนรักพระเครื่องเมืองคอนนะเป็นหน้าสมุดอันนี้ถือว่าเก่าแก่มากเลยนะฮะก็คือถือว่าเป็นสมุดเล่มเล็กๆนะที่อธิบายวิธีการปลุกเสกนะพระยี่สิบห้าศตวรรษไว้อย่างละเอียดนะ โดย ในการสร้างนะพระยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยจะมี ส่วนหนึ่งซึ่งผสมปลอดที่หุงไปด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะฮะ คณะกรรมการจัดสร้างพระยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยที่จะเอาเงินรายได้เนี่ยไปสร้างพระพุทธมณฑลนะที่พุทธมณฑลนะเป็นพระที่ยืนนะปางลีลาที่พุทธมณฑลเนี่ยจะมีพระอยู่องค์หนึ่งที่สร้างด้วยเนื้อชิน นะพระเป็นพระปางยืนสร้างด้วยเนื้อชินนะ แล้วก็ผสมดีบุกนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ป้องกันคุณไสยก็คือปลอด ปลอดตัวนี้เนี่ยเป็นปลอดที่ผ่านพิธีแล้วนะ ผ่านพิธีแล้วยังไงนะคือปลอดพวกนี้นะฮะจะปลุกเสกด้วยพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศลงเลขลงยันลงคาถาเศษชนวนนะฮะจากพิธีต่างๆเอามาหลอมกันผสมกันอยู่ในพระเนื้อชินองค์นี้ แล้วการสร้างเนี่ยปรากฏเลยนะฮะหลักฐานนะในพระยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยมีนะฮะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในครั้งนั้นด้วยก็คือตะกรุดทองคำนะฮะตะกรุดทองคำที่หลอมเนี่ย ไม่ละลายนะมันจะมี ประวัติอยู่อันนึงนะเดี๋ยวผม อันนี้มีการสร้างนะฮะประวัติการสร้าง นะฮะวิธีการสั่งจองไม่ต้องไปสั่งแล้วฮะมันมันหมดไปเรียบร้อยแล้วฮะ ความมหัศจรรย์นะที่เกิดขึ้นเนี่ยในวันนั้นนะในวันนั้นที่มีการสร้างเนี่ย ได้มีการเอาชนวนนะแผ่นตะกั่วโลหะมาสุมก็คือสุมด้วยความร้อนเลยแล้วใช้ไฟ จากไฟฟ้าด้วยนะเตาไฟฟ้ามีแผ่นเงินแผ่นทองแดงตะกั่วทองเหลืองสังกะสีนะฮะตลอดจนมวลสารต่างๆเนี่ยตะกรุดนะฮะพิมรพิไมายนะแล้วก็แผ่นโลหะสำริดพระเครื่องเนื้อชินทองแดงประหลอดเห็นไหมนี่จะมีประหลอดนะก็คือประหลอดที่มีการปลุกเสกนี่แหละนะสังกะสีแร่บริโลหะต่างๆมาหลอมผสมช่างก็สุมไฟนะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเศษปรากฏว่าใส่สิ่งของลงไปเนี่ยมีตะกรุดเงินกับ แผ่นเงินลงยันอยู่ สองสาม ชิ้นไม่ยอมละลายนะขนาดใช้ เอ่อเครื่องไฟฟ้านะใช้กระแสไฟฟ้าก็ไม่หลอมละลายเห็นไหมนี่คือพุทธคุณของ พระเกจิอาจารย์สมัยก่อนนะฮะคือสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีแสงสีเสียงนะมันไม่มี สิ่งยั่วกิเลสมากนะพระเกจิอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยท่านก็ทรงอภิญญานะทรงฤทธิ์ทรงเดชนะสิ่งของที่ปลุกเสกด้วยอภิญญามันก็จะมีอานุภาพมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ว่าพระเครื่องนะยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยมีผสมประหลอดที่มีฤทธิ์พุทธคุณนะมีฤทธิ์พุทธคุณนะแล้วพระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินหน้าตาเป็นยังไงนะ ผมก็ขออนุญาตนะอันนี้เป็นของคุณบูมเมืองชนนะอยู่ ในเว็บของท่าพระจันทร์นะฮะ หน้าตาของพระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนเมื่อประมาณปีห้าเจ็ดหรือห้าห้าเนี่ยนะฮะได้มีการเปิดกรุนะที่ใต้ฐานน่าจะปีห้าสี่หรือเปล่านะห้าสาม ห้าสี่ประมาณนี้มีการเปิดกุใต้ฐานพระพุทธมณฑลนะฮะที่นครปฐมนะฮะพระพุทธมณฑลเนี่ย เอาพระยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยออกมาให้บูชาเป็นครั้งสุดท้าย คือพระยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยได้มีการเปิดบูชาในสมัยก่อนมารอบหนึ่ง หลังจากนั้นมาก็มีการเอาไปบรรจุไว้ใต้ฐานพระพุทธมณฑล จากนั้นมาเนี่ยปลวกมันกินนะมันกินเขาก็เลยรื้อนะแล้วก็ออกมาจำหน่ายที่พุทธมณฑลศาลายาแล้วก็ที่วัดสุทัศน์นะผมก็ได้ไปบูชามาพระองค์ละสามร้อยเองฮะ พระราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะ เป็นพุทธคุณหลักล้านแน่นอนเพราะสร้างปี สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย แล้วก็ผสมประหลอดด้วยพระยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยได้สมญานามว่า มีไว้ไม่ตายโหงนะก็คือพกพามีไว้ไม่ตายโหงนะคุณสามารถค้นเข้าไปใน Google ได้ว่าพระรุ่นนี้เรียกว่ามีไว้ไม่ตายโหงพระราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านมีอยู่ใน Google นะ อันนี้ก็จะเป็นพระเครื่องสายขาว ที่พกพาแล้วเนี่ยจะป้องกันคุณไสยได้นะป้องกัน คุณผีคุณคนได้เพราะมีส่วนผสมของประหลอดแล้วก็ปลุกเสกโดยพระทรงอภิญญานะรุ่นสมัยปี สองพันห้าร้อย ซึ่ง ไม่มีอีกแล้วนะ และจะบอกเลยว่าพระรุ่นนี้เนี่ยปลอมเยอะมากนะฉะนั้นเนี่ยจะซื้อหาอะไรก็ใช้ดุลพินิจให้จงหนักนะมีปลอมแล้วนะแล้วก็ปลอมเยอะเยอะเยอะมากๆอ่ะบอกเลยว่าเยอะมากๆฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็พยายามบูบูชาหาจากคนที่เชื่อถือได้นะแล้วก็ไม่ปลอมด้วย ปัจจุบันเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะฮะเมื่อ ห้าสิบสี่ ก็ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะสิบสองปีที่แล้วเนี่ยราคาแค่สามร้อยนะผมไปบูชาไว้สมัยก่อนตอนนี้ปาเข้าไปเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะคุณก็ไปตรวจเช็คราคาตรวจสอบราคาเอาแต่ก็พยายามซื้อหาโดยที่จะต้องตรวจดูด้วยนะหรือไม่งั้นก็ต้องเป็นร้านนะฮะร้านบูชาพระเครื่องที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะก็ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะมีพุทธคุณแรงกล้าอยู่พอสมควรนะวันนี้ผมก็เอามาอธิบายให้ฟังสำหรับคำถามนะฮะพระเครื่องอะไรป้องกันคุณไสยได้ป้องกันคุณไสยคุณผีคุณคนได้นะเอาไปสรงน้ำนะอาบน้ำก็ล้างเสนียดจันไรได้นะอันนี้ก็ถือว่าพุทธคุณแรงกล้าอยู่พอสมควรสำหรับพระรุ่นนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้